สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ วันนี้ชั่วโมงนี้ตอนนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแนวทางการเสี่ยงโชครัฐบาลลาวนะคะงวดประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของเจ้นุ้กนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางรัฐบาลลาวให้วิ่งรูดที่หลัก เจ็ด กับหลัก แปด นะคะ ฟันที่ แปด นะคะ ชุด สอง ตัวก็ได้แก่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า และก็ แปดหนึ่ง นะคะ ส่วนตัวที่เจ้นุ้กเน้นให้ก็คือ เจ็ดหนึ่ง กับ แปดศูนย์ นะคะคุณผู้ชม ต่อด้วยสายด่วนวงในนะคะลาวพัฒนา หก เจ็ด แปด นะคะ สามตัวนะคะ ก็จดเอาไว้ดูเอาไปเป็นแนวทางกันเลยนะคะ แนวทางเจ้นุ้กนะคะคุณผู้ชม ไปดูต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์กรกาลสินธุ์นะคะ วันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งอาจารย์กรก็ให้วิ่งรูดที่หลักหนึ่งนะคะ ชุดสองตัวก็ได้แก่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และก็ หนึ่งเก้า นะคะ ต่อด้วย หนึ่งห้าหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งสามหนึ่งเก้า ต่อด้วย ห้าหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสาม แล้วก็ สามหนึ่งเก้า นะคะ ก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ แอดมินก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกคนนะคะ แอดมินขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ